มื้อนี้มาเล่นห้องอัดลูกสาวลาหรือว่าลูกชายอ่าสัญญาโคตรบุญมีหรือว่าเอค่ะกับน้องหนิงนะคะที่บ้านนอมเฮานะคะก็เลยได้มีโอกาสอ่าฝึกก่อนล่ำใส่ไม้ลองเบิงนานๆที่นะคะอืมเกือบสองสามปีแล้วว่าท่านได้ว่าใส่ไม้จักเทียอ่าลองเบิงอีกรอบสองนะคะกะมีเพิ่นเขียนให้มากะมีสองสามก่อนน้ำกันค่ะอ่ะก่อนนี้กะสิลองเบิ่งอีกนะคะยังบ่ทันได้เอาจริงเอาจังนะคะแต่ทำนองก็ยังบ่ทันได้ปานใดนะคะเปิดผนึกบันทึกไว้สิเลี้ยงไรแต่ยังเด็กลาวดีแต่ยังเล็กพ่อแม่มีตระกูลกวงเมืองอินเดียในตอนนั้นกีดกันเป็นสองเผ่าเอามาเป็นเรื่องเล่านิทานจารึกไว้แต่ข่าวขังพันกายคนสนใจอยากรู้เรื่องในเรื่องลาวดีเป็นอย่างน้อเรวัตบ่แต่งลาวดีนอนเป็นเพราะสองเฮานั้นมีตระกูลบ่กำเกิงตระกูลหนึ่งวันนาพามคนเก่าลือยกย่องทั้งกลัวยานยำเก่งส่วนจันทานวานั้นบ่มีเกียรติและศักดิ์ศรีถึงสิทางความดีหมู่คนบ่ลือยองลาวดีเป็นสาวคืนในตระกูลคนลือสาละพ่อไปรับคนงานมาเรวัตตาผู้ตำต่อยคนใส่มาอยู่ดอนแม่พี่สาวนั้นบ่พร้อมว่าพ่อนั้นลืมคิดเอาจันทานมาเป็นมิตรดาเลงไงเศร้าเรวัตตานานไปหลังสวนทางป่าและตกเศร้าคำแรงมาเขาบ่มีอยู่ทองพระนางนองห่วงบ่ลืมห่วงบ่ลืมโอ้ยนี่นา นะคะก็จบไปเป็นอาลีลาวดีซึ่งอาจารย์บานแยะนะคะ สมซื้อเล่าอยู่ดอกก่อนล่ำก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นแฟนๆของพิมพ์ใจนะคะก็ คอยฟังตอนนี้ ก่อนล่ำกับว่าท่านได้เขาทีเขาทางอยากให้พี่น้องได้ฟังกันด้านหน้าเวที ยังไปว่าท่านใดค่ะลงไฮลงหน้าอยู่ตอนนี้นะคะเมื่อนี้ก็ ไปลกกา ได้ว่าจักกี้มัดดอก <laughs> ว่าสิไปสามเข่านะคะพี่น้องแฟนๆของพิมพ์ใจคอยติดตามผลงานก็อย่าลืมนะคะมีการมีงานนะคะบ้านหนองย่างตำบลหนองมนทานอำเภออาจสามารถหรือว่า ศูนย์ แปดเก้าแปดหกสองหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ค่ะ ยังมีหลายสิ่งหลายอย่างจักหน่อยพิมพ์ใจมาหอดแล้วมื้อนี้สิพาลูกสาวนะคะของพิมพ์ใจ อ่าร้องเพลงจักสองสามเพลงอยู่ค่ะแต่ตอนนี้เอาฟังก่อนนี่นะคะก่อนอ่าที่พิมพ์ใจล่ำไปเที่ยวที่แรกยังบ่ทันได้ อ่านี่ปันใดมาฟังนะคะ เอาอีกที่หนึ่งค่ะอ่าช็อตใดม่วนช็อตใดบ่ม่วนพี่น้องก็จังว่าไปนะคะ ลาโลกหมุนเวียนเปลี่ยนใหญ่ หน้าที่กายดอกเวียนหัน วิทจากวัน เลยเป็นเดียนเปลี่ยนมาเร็วฟ้า หวนถึงเขา พอจำหูตาเคยดูเป็นทางยาง สมองจือพอลางลางหลับตาลงพอจือได้ จำไว้แต่พันกาย ภาพเหตุการณ์แม่หายเอาแส่ใส่ดอกข้างหลัง น้ำตาพังแต่ตีสองยองงี้ดอกข้า มุง ภาพติดตาแต่คืนนั้นคืนดวงจันทร์มิดซิมสี และบรรยากาศเงียบจี ดีลาฟดี ไปอ้อยสู่ก็ยังหูอยู่เจใจ ภาพเหตุการณ์ที่จื้อได้มือหนึ่งไอเรวัต ที่ไอนี้พอย ผาดทรงแต่จอมอ ไว้ และแต่นี้กายบ่คืนเศร้ มเว้นหรือกรรมบ่ได้ค่า ลาวดีน้ำตายาวสีปีปลายได้พันใด จำไว้แต่ซื้อเดียว อดีตการเคยคดเกี่ยวบ่ได้เกี่ยวผู้ใส่ใด เต็มหัวใจพันเปอร์เซ็นต์ห่วงเห็นแต่ความ เบา จนว่าเลยมาเดียวนี้ลาวดียังคือเก่า และสีห้องใจยังเปลี่ยนเปล่า ถ้าแต่เร วัดอาย ดีหรือหายก็สร้างมัน ก็สร้างมัน ก็สร้างมัน โอ้ย นี่นะ ขอบคุณค่ะสำหรับแฟนๆที่ให้การ ติดตามผลงานของพิมพ์ใจค่ะ ตอนนี้ก็สิว่าเข้าที่เข้าทางปานใดเนาะ สำหรับ ซ้อมก่อนล่ำมื้อนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะเดี๋ยวจักหน่อยมาฟัง เพลงกันไปนำม่วนๆจากพิมพ์ใจและลูกสาวนะคะน้องหนิงกาญจนาค่ะ
น้ำตาหล่นบนขอบเตียง พี่เอียงไปแล้วไม่รักเหมือนเดิม แบ่งใจให้น้องเพียงไม่ กี่เทอมไม่นานก็เริ่มออกลายให้เห็น หวังเพียงได้กำไรโอพอใจซ่อนเร้นเห็นผู้หญิงทดลอง น้ำตาหล่นบนที่นอนเปียกหมอนยิ่งซับยิ่งซึมเต็มห้อง เมื่อเขานอกใจมันช้ำหรือไทยสุดมองร้องไห้ในห้องเป็นอาจิน เปิดเพลงฟังปลอบใจห้ามมาไล่ยิ่งรินไฟทวินเขาจาง น้ำตาไหลพังเต็มถ้วยน้ำตาไหลพังเต็มถ้วย เพราะว่าสวยเขานั้นหันเบื่อเกิดมาจนบ่คือมอมเสือคือสันผู้ดีรักบ่บีหมอมวนทนคมชมความรักชั่วเข้าให้จอยถอยใจแล้วเศร้าซ้ำตัวเก่งบ่ถอยขาดเก่งใจเนื้อบุญมี เจอคนเด่นคนดีคงลืมถึงจะลืมให้สงสารสนอยรวมฝากใจตามพี่ไปดังรอย ฝากความหวังรักหรือชังก็จะคอยพี่จ๋า จะปล่อยให้น้องนอนอกตรอง ถึงตรงนางทนเอาไว้ ถึงตรงนางทนเอาไว้ นางไผ่นางงอเพราะว่าผู้ชายแต่เจ้าใจนั้นมันไหมรักแต่อายขอรับความจริงหญิงคนเดียวบ่มีไรคือหนอสองใจนั้นมันคือตัวพี่นะขอร้องพี่หยุดไม่แก่เขาหมดอกตรงแสนเศร้าอดทนมาด้วยสัตย์ซื่อน้ำตาไหลในบ่อละสุมือเต็มห้องเรือที่นอนแก้พอนอนอกหักรักที ทนมาเป็นปี เพราะนอ เจ้า ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะกับวันนี้ซ้อมกับลูกสาวนะคะอ่าตอนนี้ทางแฟนๆกับอ่าอย่าลืมนะคะคอยติดตามให้กับพิมพ์ใจและลูกสาวของพิมพ์ใจค่ะน้องหนิงกาญจนาค่ะขอฝากไว้กันแล้วกันขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
แฟนๆของพิมพ์ใจค่ะก็ ตอนนี้นะคะพิมพ์ใจก็อยากสิให้แฟนๆที่เห็นมาตาม อ่า YouTube หรือว่าตาม อ่า ไลน์ต่างๆนะคะที่แฟนๆกดติดตามให้กับพิมพ์ใจพิมพ์ใจก็ขอฝาก YouTube นะคะสิบอกว่ายิ้มพิมพ์ใจหรือว่า กดขึ้นมาว่าพิมพ์ใจเท่านั้นล่ะค่ะ ก็สิได้เห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ขอบคุณที่ พิมพ์ใจเบิ่งแล้วนะคะแฟนๆกดติดตามกับพิมพ์ใจก็มากมายพอสมควรแล้วก็บ่มีสิ่งใดที่ที่ตอบแทนแฟนๆนะคะนอกจากพิมพ์ใจสิพยายามนะคะหาสิ่งดีๆมาแฟนๆได้เบิ่งกันนะคะเพราะฉะนั้น ก็ช่วงนี้นะคะ จังไดก็เบิ่งพิมพ์ใจไปก่อนก็แล้วกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ